เปิดบ้านเงาะกชกรในวัย ห้าสิบ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในเรื่องนางทาสกับคุณกชกร นิมากร หรือเงาะที่ได้มีโอกาสมาเปิดใจถึงเรื่องความรักกับนักแสดงรุ่นน้อง แดนดนัย ที่เคยศึกษาดูใจกันในตอนช่วงเวลาหนึ่ง เงาะกชกรเล่าว่ามีข่าวว่าเราคบกับรุ่นน้องอายุน้อยกว่า แต่ว่าเราไม่ได้คบกันเหมือนเป็นความรัก มันไม่ใช่ พอคบกันแค่เพียงช่วงสั้นๆ เขาบอกว่าเรามองเป็นผู้หญิงบุคลิกภาพดี สวย เป็นผู้ดูแลตัวเอง ด้วยอายุขนาดนี้ยังดูแลตัวเองได้อย่างนี้ เขาเลยให้ความสนใจเข้ามาคุยด้วย ที่ผ่านมาตัวเองไม่ชอบเด็ก เพราะตัวเองเป็นคนทำงานหนักมาก แล้วเวลามีบุคคลที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันมาจีบมาคุยด้วย เสมือนมีความรู้สึกคุยกันไม่รู้เรื่อง เราชอบคนที่โตกว่า เพราะเขาจะได้ให้คำแนะนำเรา อย่างเช่นเวลาเราทำอะไรผิด ถ้าหากว่าคนรักวัยรุ่นร่วมกัน ก็จะรอตอกย้ำกันมากยิ่งกว่า ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีชื่อที่หลายคนชื่นชอบมากๆ อย่างสาวเงาะกชกรนิมากร โดยเงาะรับบทบาทเป็นแม่ของนางเอกสาวสุวนันท์คงยิ่ง และเป็นตัวประกอบในเรื่องอื่นๆ ได้แก่พรพรหมอลเวง และจากนั้นก็เลยเข้ามาแข่งขันนางสาวไทย เมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าสาม ได้รับตำแหน่งรองอันดับสอง ถัดจากนั้นก็เลยมีผลงานละครแล้วก็ภาพยนตร์ค่ะ โดยเรื่องต่างๆในบทที่โดดเด่นขึ้นได้แก่นางทาส ทัดดาวบุษยา แหวนทองเหลือง หัวใจใครจะรู้ และอื่นๆอีกมากมาย โดยขณะที่ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นสาวโสด แต่ก็สามารถติดตามชีวิตของเธอได้ในอินสตาแกรมส่วนตัว ก็จะพบเห็นเธอถ่ายภาพกับหลานสาวตาน้ำข้าวที่ลงอยู่เป็นประจำ ซึ่งความสนิทสนมนี้เองทำให้คนอีกหลายๆคนคิดว่าสาวเงาะไปแอบมีบุตรหญิงมาตอนไหน เหตุเพราะเขาหน้างามราวกับคุณอามากมาย โดยสาวน้อยคนนี้มีชื่อว่าน้องฮานัน ซึ่งใครอยากจะรับชมความน่ารักของสาวน้อยคนนี้นั้น สามารถติดตามกันได้ที่ อินสตาแกรมส่วนตัวของสาวเงาะกชกร และน้องฮานันกันได้ สำหรับทางด้านชีวิตส่วนตัวของสาวเงาะนั้น เธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ภาคพิเศษรุ่นสี่ขอขอบคุณที่มาข่าวจากนิวซ่าออนไลน์ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ